สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะมาสรุปนะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชนะคะ ให้กับนักเรียนฟังนะคะ ก่อนที่เรานะคะก็จะไปทำใบงานกันค่ะสำหรับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชนะคะ ที่เราได้เรียนมาแล้วนะคะ ก็จะมีด้วยกันนะคะ 4 ปัจจัย เดี๋ยวเรามาดูที่ปัจจัยที่ 1 กันเลยนะคะ ปัจจัยแรกนะคะก็คือแสงนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอทบทวนก่อนนะคะว่าทำไมใบไม้ถึงมีสีเขียว ที่เรามองเห็นว่าใบไม้มีสีเขียวนะคะ ก็เพราะว่าที่ใบไม้เนี่ยจะมีคลอโรฟิลอยู่ คลอโรฟิลนะคะเป็นสารสีเขียวนั่นเองนะคะ ซึ่งคลอโรฟิลก็จะอยู่ในใบไม้ทำให้เรามองเห็นว่าใบไม้มีสีเขียว หน้าที่ของคลอโรฟิลคืออะไรค่ะ คลอโรฟิลเนี่ยค่ะจะเป็นตัวดูดกลืนแสงนะคะ เพื่อที่จะนำแสงเนี่ยมาใช้เป็นพลังงานในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือการสร้างอาหารของพืช จำได้ไหม กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง คือกระบวนการที่พืชใช้ในการสร้างอาหารนั่นเอง ถ้าเกิดมีโจทย์ถามว่า กระบวนการที่พืชใช้ในการสร้างอาหารเรียกว่าอะไร ก็ต้องตอบว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง แต่ถ้าเขาถามสลับกันว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงคืออะไร แล้วก็ตอบไปว่าคือกระบวนการที่พืช ใช้ในการสร้างอาหารเนี่ย ตอบสลับกันไปสลับกันมาเพราะมันคือกระบวนการเดียวกันนะ แต่ว่าเรียกได้2แบบนะคะ ทีนี้ จบไปแล้วสำหรับแสงนะคะ ก็คือ ใช้เป็นพลังงานในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนล่ะต้นไม้สามารถเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟสว่างมากพอ ต้นไม้ก็จะสามารถเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงตอนกลางคืนได้เหมือนกันนะ แต่ต้องเป็นดวงไฟที่สว่างมากพอนะคะ ต่อมาปัจจัยที่2ก็คือน้ำนั่นเองค่ะ น้ำเนี่ยก็จะมีทั้งน้ำที่อยู่ใต้ดิน แล้วก็น้ำที่อยู่บนดิน รวมถึงน้ำที่อยู่ในอากาศ หรือว่าน้ำที่เป็นไงลูก ฝนตกลงมาก็คือน้ำเนี่ยมีอยู่ในหลายที่มากเลยใช่ไหมคะ น้ำเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยละลายธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะคะ ทำให้รากเนี่ยดูดแล้วก็ลำเลียงธาตุอาหารเหล่านั้นไปยังส่วนต่างๆของพืชได้ นอกจากนี้เนาะ พืชก็ยังใช้น้ำในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือการสร้างอาหารของพืชอีกด้วยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นปัจจัยที่ 3 ค่ะ ปัจจัยที่ 3 คืออากาศนั่นเองค่ะสำหรับในตอนกลางวันเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายก่อนว่าพืชนะคะมีการหายใจตลอดเวลา การหายใจของพืชจะเหมือนกับมนุษย์เหมือนกับสัตว์เลยก็คือ หายใจเอาแก๊สออกซิเจนเข้ามา แล้วก็ปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แต่เนื่องจากว่าพืชมีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยจะตรงกันข้ามกับกระบวนการหายใจ ก็คือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงพืชจะดูดเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็คายแก๊สออกซิเจนออกมานั่นเองค่ะสำหรับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ สำหรับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะจำเป็นจะต้องมี 1 นะคะ จะต้องมีแสง มีน้ำ มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แล้วก็มี คลอโรฟิลล์นะคะ ต้องมี 4 อย่างนี้ ถึงจะเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้อีกรอบหนึ่งนะ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือกระบวนการสร้างอาหารจะต้องมี 4 อย่างคือ 1 แสง 2 น้ำ 3 แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ 4 คลอโรฟิลล์มี 4 อย่างนี้ถึงจะเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะคะ เมื่อ 4 อย่างนี้มารวมกันแล้วนะคะ สิ่งที่ได้ออกมาคือ พืชนะคะจะได้อาหาร ได้น้ำ แล้วก็ได้แก๊สออกซิเจนค่ะ จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนี้ทำให้พืชนะคะ ปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาสู่อากาศภายนอกทำให้มนุษย์เนี่ยได้รับออกซิเจนมากขึ้น ดังนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราปลูกต้นไม้เยอะๆ เราถึงมีอากาศหายใจเพิ่มมากขึ้น ก็เพราะว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนี่เองเนาะ เพราะว่าพืชเนี่ยจะช่วยดูดกลืนเอาคาร์บอนเข้าไป ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สที่เราไม่ต้องการอยู่แล้ว แล้วก็เป็นแก๊สเสียแก๊สพิษด้วยใช่ไหม พอเอาเข้าไปปุ๊บพืชก็จะเปลี่ยนให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเปลี่ยนกลายเป็นแก๊สออกซิเจนแล้วก็ปล่อยออกมาให้เรานะคะ ซึ่งแก๊สออกซิเจนก็คือแก๊สที่เราต้องการใช้ในการดำรงชีวิตอยู่แล้วเนาะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่ายิ่งเราปลูกต้นไม้เยอะๆ ต้นไม้ก็จะยิ่งช่วยเราฟอกอากาศนั่นเองค่ะ โอเค ต่อมานะคะ เป็น ปัจจัยสุดท้ายก็คือธาตุอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งธาตุอาหารหลักนะคะเราก็ได้ท่องไปแล้วนะคะ พืชเนี่ยก็จะต้องการธาตุอาหารต่างๆ ที่อยู่ในดินนี่แหละ เพื่อที่จะได้ดูดซึมเอาธาตุอาหารต่างๆเนี่ย ไปหล่อเลี้ยงนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นพืชเจริญแข็งแรงเติบโตได้ แต่ถามว่ามีธาตุอาหารอยู่เฉยๆพืชจะสามารถดูดธาตุอาหารมาได้ไหมไม่ได้นะ มีธาตุอาหารอยู่ในดินก็ตาม แต่การที่เราจะเอาธาตุอาหารมาใช้ได้ เราจะต้องรดน้ำเพราะว่าน้ำเนี่ยจะเป็นตัว กลางที่ไปละลายธาตุอาหารให้มีขนาดเล็กลงพอเล็กมากๆจนพืชเนี่ยสามารถที่จะดูดเข้ามาทางรากได้นะคะ สำหรับธาตุอาหารหลักนะคะก็จะมีให้นักเรียนท่องอยู่3ตัวด้วยกันมาดูกรอบแรกสีส้มตรงนี้จำแค่ตรงนี้นะคะก็คือ NPK N คือไนโตรเจน P คือฟอสฟอรัสและ K คือโพแทสเซียมนี่คือธาตุอาหารหลักนะคะที่พืชต้องการซึ่งมันมีอยู่ในดินน้อยมากๆเลยนะคะดังนั้นเราก็เลยต้องไปไงไปซื้อมาหรือมันบางทีมันก็อยู่ในพวกมูลสัตว์ใช่ไหมที่คุณครูเคยสอนไปเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรนี้มูลสัตว์มูลขี้วัว มูลวัวก็คือขี้วัวนั่นเอง มูลเป็ดก็ขี้เป็ดนั่นเองเนาะก็จะเอาพวกนี้มาแล้วก็มาใส่ตามใต้ต้นไม้ทำไมต้องใส่ปุ๋ยเพื่อเพิ่มธาตุอาหารพวกนี้ให้พืชนั่นเองนะคะเราก็เลยต้องใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ โอเคทีนี้เรามาดูวิดีโอที่คุณครูนำมาในวันนี้กันเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนรับชมวิดีโออีกหนึ่งรอบนะ แต่ว่ารอบนี้คุณครูจะอ่านให้ฟังด้วยสำหรับบางคนที่อ่านหนังสือยังไม่คล่องนะ ก็มาอ่านพร้อมๆกันกับคุณครูเลยเรามาเริ่มคลิปวิดีโออีกหนึ่งรอบนะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืช ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชมี 4 ประการ 1. แสง พืชต้องการแสงเพื่อใช้ในการสร้างอาหาร 2. น้ำ พืชต้องการน้ำเพื่อใช้ลำเลียงธาตุอาหาร และใช้ในการสร้างอาหาร พืชก็จะดูดน้ำทางรากนะคะ แล้วก็ลำเลียงไปยังส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใบ ยอด แล้วก็ดอกค่ะ 3. อากาศ พืชต้องการแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหาร และแก๊สออกซิเจนในการหายใจ การสร้างอาหารก็คือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเอง คืออันเดียวกันนะคะ 4. ธาตุอาหาร พืชต้องการธาตุอาหารเพื่อใช้ในการเจริญเติบโต พืชนะคะจะดูดธาตุอาหารขึ้นมา พร้อมกับการดูดน้ำ ดังนั้นอยากให้ พืชสามารถดูดธาตุอาหารได้นักเรียนก็ต้องรดน้ำพืชด้วยนะคะ พืชจะเจริญเติบโตได้ดี เมื่อได้รับปัจจัยครบทั้ง 4 ประการอย่างเพียงพอและเหมาะสมค่ะ โอเคนะคะ ก็จบคลิปวิดีโอแล้ว วันนี้คุณครูก็มีใบงานมาให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ก็นักเรียนหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเคยทำแล้วนะคะใน Live Worksheet นะคะ ซึ่งในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนก็ได้ทำกันแล้วเนาะ เป็นใบงานออนไลน์นั่นเอง คุณครูก็จะมีลิงก์ให้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอ วิธีการนะคะ นักเรียนก็ให้ใส่ชื่อตัวเองลงไปตรงนี้ ตัวอย่างอันนี้ชื่อคุณครู คุณครูชื่อว่านางสาวประภัสสรมาลัยก็ครูก็พิมพ์ลงไป หนูชื่ออะไรหนูก็พิมพ์ อันนี้ให้เขียนแค่ว่าชั้นเนาะ ก็เขียนว่าชั้นป.2 ทับอะไรล่ะ ทับ1ก็เขียนว่าทับ1นะ ทับ2ก็เขียนว่าทับ2คุณครูอยู่ป.2 ทับ2แล้วกันเสร็จแล้วนะคะ ก็มีให้เลือกนะคะ เขาบอกว่าให้เติม4คำนี้ก็คือคำว่าน้ำ แสง อากาศ แล้วก็คำว่าธาตุอาหารลงไปนะคะ เขาก็จะมีให้ช่องสีแดง 1 2 3 4 มีให้4ช่องเนาะนี่ ตรงนี้ก็จะมีคำว่าพืชใช้จุดๆๆในการสร้างอาหาร พืชใช้อะไรในการสร้างอาหารเอ่ย อันนี้ไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงนะ อันนี้ครูแค่ ทำเป็นตัวอย่าง สมมติว่าครูตอบธาตุอาหาร ก็พิมพ์คำว่าธาตุอาหารลงไปนะคะ ก็เลือกธาตุอาหารมาตอบ ก็ตอบให้ครบทั้ง 4 ข้อเลยนะ ต้องตอบให้ครบทั้ง 4 ข้อนะ มีคำว่าน้ำ แสง อากาศ แล้วก็ธาตุอาหารนะคะ เมื่อนักเรียนตอบเสร็จแล้วก็กดนี่เลย finish นะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะคือให้พิมพ์ชื่อของตัวเองลงไปนะคะ ชื่ออะไรก็พิมพ์ลงไปนะคะ ครูชื่อนางสาวประภัสสรมาลัย ครูก็พิมพ์ชื่อครู กรุ๊ปตรงนี้ก็เขียนไปว่าป .2 ทับอะไรป .2 ทับ 2 ตรงนี้เป็นชื่อโรงเรียนนะ ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะคะ ใส่ขีดไว้แบบนี้แล้วก็เซนก็คือส่งแบบนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยคุณครูก็จะไปตรวจให้คะแนนนักเรียนนะคะ ง่ายมากเลยเนาะ มีแค่ 4 ข้อเองนะคะ โอเค อย่าลืมไปทำกันนะ เนี่ยให้ 10 คะแนนเลยนะใบงานนี้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ